ครับผมก็สวัสดีแฟนๆองุ่นทุกท่านนะผม ที่รักองุ่นชอบองุ่น แล้วก็กำลังศึกษาองุ่นอยู่นะครับผม วันนี้ก็มาดู ตรวจแปลงนะครับองุ่นสกาลอตต้านี่วันนี้ผมใส่ปุ๋ย เนี่ยมือยังเลอะเทอะอยู่เลย มาใส่ปุ๋ยก็เลย มาชมองุ่นก่อนนะฮะ อันนี้เป็นองุ่นสกาลอตต้านะครับ อายุหลังจากตัดแต่งกิ่งไปก็ ประมาณ43 วัน 45 วันประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ก็มี ดอกมาเร็วมาช้านะครับ ก็ไม่พร้อมกันเท่าไหร่ กับองุ่นสกาลอตต้านี้ก็ เนี่ยอันนี้มาก่อนเห็นไหมครับพวง ลูกใหญ่ก่อน เมื่อกี้มันเพิ่งจะดอกบานไป อันนี้ติดลูกก่อนใหญ่ก่อนโตก่อนนะครับกับองุ่นสกาลอตต้า คือข้อดีของเขาผมดูแล้วแบบ น่าจะทำง่ายอ่ะ คือเขาติดลูกดีแล้วพวงใหญ่ดูฮะใหญ่ยาว ขนาดอายุแค่ประมาณ 43-45 วันนี้ก็แบบ ให้พวงให้ช่อแบบ ใหญ่ยาวมาก ตัวนี้ผมเองก็ฉีดจิ๊บไป ครั้งเดียวเองครับ ก็อัตราส่วน 0.6 ซีซีฮะต่อน้ำ20 ลิตรนี่ อันนี้ก็ ยืดได้สวยฮะพวกนี้ ก็ถือว่ายืดใช้ได้เลยครับ ก็สำคัญตอนเราใช้จิ๊บก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาด้วยนะครับ สำคัญเลยเรื่องน้ำ กับปุ๋ยหลังจากฉีดจิ๊บหรือก่อนฉีดจิ๊บเราควรให้น้ำให้ปุ๋ย เขาอย่างดีก่อนนะครับ แล้วค่อยฉีดจิ๊บให้เขา นี่ เราก็ต้องระวังเรื่องเชื้อราครับช่วงนี้ ผมก็ฉีดแอนทาโคไปป้องกันไปแล้ว นี่แล้วก็มีพวกแคลเซียมโบรอนด้วยครับทิ้งไม่ได้ครับพวกนี้ช่วงเขาเด็กเล็กอยู่ ต้องคอยดูเขา เป็นพิเศษหน่อยนะครับแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ป้องกันเพลี้ยไฟด้วยครับสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเพลี้ยไฟเข้าลูกก็จะลายไม่สวยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะ ติดเยอะหน่อยยืดไม่ค่อยสวยพวกนี้ครับ ก็ดูจากรวมๆผมว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเป็น พรุนเขาครั้งแรกเลยครับทำสาวเขาครั้งแรกเลย เปิดซิงเลยฮะ <laughs> กับองุ่นสกาลอตต้านี่ดูครับดูพวงโอ้โหยาวสวยครับพวงนี้ องุ่นสกาลอตต้า น่าสนฮะนี่ ดูฮะ เป็นไงยาวไหมฮะยาว องุ่น ก็ป้องกันเขาเรื่อยๆครับ เพลี้ยไฟครับ อย่าชะล่าใจก็ต้องคอยดูครับ วันนี้ผมก็มาเดินดูแปลงก่อน เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยรดน้ำให้เขาละ เดินปุ๋ย 16 เสมออยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะรอซอยอีกสัก 4-5 วันก็จะเริ่มซอยครับ กับพวงที่ใหญ่ที่เขาติดก่อนนี่ ส่วนลูกเล็กค่อยซอยตามทีหลังดูครับพวงใหญ่นะครับ สวยด้วย ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกับช่องคนทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็พามาชมองุ่นสกาล็อตต้านะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่ครับ ก็ขอตัวก่อนครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ